อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 12 กรกฎาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 12 กรกฎาคมครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องตลาดซื้อขายกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ กับข่าวของแฟรงกี้เดยอง วันนี้รายงานจากเกราร์ดโรเมโรนักข่าวชื่อดังของสเปนนะครับได้ออกมาเปิดเผยคลิปที่ริชาร์ดอาร์โนและก็จอห์นเมอร์เทอร์สองผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปปรากฏตัวที่บาร์เซโลนาครับ ซึ่งว่ากันว่าน่าจะไปพบปะพูดคุยกับทีมบริหารของบาร์เซโลนาเพื่อปิดดีลแฟรงกี้เดยองให้ได้ครับโดยคลิปดังกล่าวนะครับสองผู้บริหารของแมนยูไนเต็ดออกมาจากร้านอาหารในเมืองบาร์เซโลนาหลังได้พบปะกับตัวแทนของยอดทีมจากสเปนอย่างจอร์ดี้คลาฟ ราฟายูสเต้ และก็มาเตโออาเลมานีแล้ว นอกจากนี้ครับเกราร์ดโรเมโรก็ยังรายงานเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าทั้งริชาร์ดอาร์โนและก็จอห์นเมอร์เทอร์ไม่ได้เพิ่งจะปรากฏตัวที่บาร์เซโลนาในวันนี้ครับแต่ทั้งคู่น่ะปรากฏตัวที่นี่มาตั้งแต่วันพฤหัสบดีก่อนแล้วครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ยังไม่มีการยืนยันที่แน่ชัดว่าการเดินทางมาของทั้งคู่ครั้งนี้เพื่อวัตถุประสงค์ใดครับแต่การมาเพื่อผลักดันดีลแฟรงกี้เดยองให้เสร็จสิ้นนั้นดูจะสมเหตุสมผลที่สุดแล้วล่ะครับ ทางด้านทอล์กสปอร์ตสื่อฟุตบอลชื่อดังนะครับก็ได้เผยว่าแมนยูไนเต็ดและก็บาร์เซโลนาน่าจะปิดดีลแฟรงกี้เดยองกันได้ครับในวันศุกร์นี้ส่วนทางด้านอเล็กซ์คลุกนะครับก็เผยว่าการสนทนาระหว่างจอห์นเมอร์เทอร์ริชาร์ดอาร์โนและก็กับทางบาร์เซโลนานะครับว่ากันว่าโฟกัสหลักก็คือหนี้ค่าจ้างจำนวน 17 ล้านปอนด์ที่บาร์เซโลนาค้างจ่ายให้กับนักเตะนั่นเองครับทำให้ตัวแฟรงกี้เดยองยังไม่สามารถย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงได้สักทีนอกจากนี้ครับรายงานจากสื่อฝั่งสเปนก็คือมุนโดเดปอร์ติโวนะครับก็เผยว่าแมนยูไนเต็ดและก็บาร์เซโลนาตกลงค่าตัวของแฟรงกี้เดยองกันได้แล้วครับจบที่ราคา 85 ล้านยูโร และตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่คำตอบของแฟรงกี้เดยองเท่านั้นครับว่าจะยอมย้ายมาหรือไม่ครับ มีอัปเดตกับเรื่องของลิซานโดมาร์ติเนสเล็กน้อยนะครับจากทางฟริกเยนเซนนักข่าวของสื่อฮอลแลนด์โดยเขาครับได้เผยว่าอาจากอัมสเตอร์ดัมไม่ต้องการขายลิซานโดมาร์ติเนสออกจากทีมครับแต่หากว่าแมนยูไนเต็ดยอมเพิ่มข้อเสนอขึ้นเป็นราว 55-60 ล้านยูโรก็พอจะคุยกันได้ครับกับดีลนี้มาที่ข่าวต่อไปนะครับจากฟลอเรียนแพลเทนเบิร์กนักข่าวของ Sky Sport เยอรมนีครับโดยแพลเทนเบิร์กนะครับเผยว่าแมนยูไนเต็ดกำลังแสดงความสนใจตัวซาซาคาลาซิกกองหน้าร่างโยงของสตุตการ์ดเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งจากรายงานเพิ่มเติมนะครับกองทัพปีศาจแดงนะได้มีการเจรจากับเอเย่นของคาลาซิกกองหน้าวัย 25 ปีไปบ้างแล้วแต่ทว่าก็ยังไม่มีการทำข้อตกลงเรื่องสัญญาส่วนตัวแต่อย่างใดนะครับณตอนนี้มากันที่ฝั่งขาออกกันบ้างนะครับเมื่อทางทัพปีศาจแดงยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าได้ปล่อยอันเดรสเปเรล่าย้ายร่วมทีมฟูลแลมด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 3 ล้านปอนด์และก็เซ็นสัญญาร่วมทัพเจ้าสัวน้อยด้วยสัญญา 4 ปีด้วยกันครับสำหรับอันเดรสเปเรล่านะครับก็อยู่กับสโมสรมากว่า 11 ปีครับตั้งแต่เป็นเยาวชนและก็ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ไป 75 นัดทำได้ 4 ประตูด้วยกันครับ ต่อไปครับเรามากันที่ Press Conference หรือว่าตอบคำถามสื่อก่อนเกม Pre-Season นัดแรกกับลิเวอร์พูลในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับเวลา 2 ทุ่มตรง ซึ่งเอริก เทนฮากนะครับก็ได้ตอบคำถามที่น่าสนใจไว้มากมายเลยครับและผมก็จะนำทุกคำถามเลยนะครับมาพูดให้ฟังในคลิปเช้าวันนี้ครับเริ่มกันที่คำถามแรกนะครับกับการเจอกับลิเวอร์พูลในช่วงหัวค่ำวันนี้ครับรู้สึกยังไงบ้างโดยเอริก เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่าการแข่งกับลิเวอร์พูลถือเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเสมอเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลถือเป็นเกมใหญ่และมันจะเป็นบททดสอบที่ดีสำหรับเรามาตรฐานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือต้องชนะทุกนัดและเราก็แฮปปี้อย่างมากนะที่จะได้ลงแข่งต่อหน้าแฟนบอลจำนวนมากเลยล่ะที่กรุงเทพมาที่คำถามต่อไปนะครับคริสเตียโนโรนัลโดต้องการย้ายทีมจริงหรือไม่โดยเอริก เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่าไม่นะเขาไม่ได้บอกผมแบบนั้นเรามีแผนสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดในซีซั่นนี้แล้วง่ายๆแค่นั้นแหละและผมก็ตั้งตารอที่จะได้ทำงานร่วมกับเขาแล้วผมได้อ่านข่าวนะแต่คริสเตียโนไม่ได้มีไว้ขายเขาอยู่ในแผนของเราและเราก็ต้องการประสบความสำเร็จร่วมกันด้วยผมได้คุยกับเขาก่อนที่จะมีประเด็นเกิดขึ้นนะผมคุยกับเขาและมันก็เป็นการสนทนาที่ดีมากแต่ผมจะเก็บมันไว้เป็นเรื่องระหว่างเราสองคนสิ่งที่ผม confirm ได้ตอนนี้ก็คือเรามีการสนทนาที่ดีมากจริงๆมาที่คำถามต่อไปนะครับการที่โรนัลโดไม่มาจะส่งผลต่อการซ้อมช่วง pre-season หรือไม่โดยเอริก เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่าวิธีที่จะพัฒนาทีมขึ้นมานั้นต้องเป็นขั้นตอนมันต้องใช้เวลาและมันก็ขึ้นอยู่กับทั้งทีมด้วยแหละต้องมีความชัดเจนสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือการเล่นแบบ proactive เราต้องฝึกในจุดนี้ซึ่งคุณไม่สามารถทำมันได้ภายในเวลาแค่1หรือว่า2สัปดาห์หรอกนะมันต้องนานกว่านั้นตอนนี้ผมตอบคุณไม่ได้ว่าเขาน่ะจะมาร่วมทัวร์กับเราหรือไม่นั่นคือที่ผมตอบได้ในตอนนี้ผมยังไม่ได้คุยกับเขาเพิ่มเติมนะแต่เขาน่ะขอลาด้วยเหตุผลส่วนตัว คำถามต่อมาครับว่าใครจะเป็นกัปตันทีมในซีซั่นที่จะถึงนี้โดยเอริก เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์คือกัปตันของเราเขาคือกัปตันที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วและก็ประสบความสำเร็จในอาชีพค้าแข้งมากมายผมไม่เคยสงสัยในตัวเขาเลย คำถามต่อมาครับกับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้จะมีนักเตะรายใหม่เข้ามาร่วมทีมอีกหรือไม่โดยเอริก เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่าเราต้องการนักเตะที่ถูกต้องและตอนนี้ผมก็เชื่อว่าเรามีทีมที่ดีมากอยู่แล้วนะเราแค่ต้องการพัฒนาแนวทางการเล่นของเราให้ดีขึ้นแต่ถ้าโอกาสในการเสริมทัพมาถึงเราก็จะคว้าโอกาสนั้นไว้นี่จะเป็นซีซั่นที่ยาวนานของเราและก็ยังเป็นซีซั่นที่ไม่ปกติอีกด้วยเพราะว่ามีฟุตบอลโลกมาคั่นในช่วงปลายปีผมจึงคิดว่ามันก็น่าจะจำเป็นนะกับการมีนักเตะที่มากกว่าเดิม คำถามต่อมาครับแมนยูไนเต็ดสนใจแฟรงกี้เดยองของบาร์เซโลนาจริงหรือไม่โดยเอริก เทนฮากครับได้ตอบคำถามนี้ว่าผมเคยบอกไว้ว่าเราต้องการมองหาใครสักคนในตำแหน่งกองกลางรวมถึงในแนวรุกด้วยแต่ผมไม่เคยพูดถึงนักเตะที่ไม่ได้มีสัญญาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นผมคงตอบคำถามนี้ไม่ได้หรอกนะมาที่คำถามสุดท้ายนะครับให้ฝากอะไรสักหน่อยถึงแฟนบอลชาวไทยครับโดยเอริก เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่า ผมรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก ผมรู้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีฐานแฟนบอลมหาศาลมากแค่ไหนที่เมืองไทย แต่นั่นก็เป็นเพียงสิ่งที่ผมได้ยินมาเท่านั้น และตอนนี้เราก็ตั้งตารอเกมกับลิเวอร์พูลแล้ว และเราก็รู้ว่าแฟนๆชาวไทยจะให้กำลังใจเราอย่างมากมายแน่นอน เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับ โดยทางแม็กโทมิเน่ได้ออกมาระบุว่าการมาทัวร์ปรีซีซั่นรอบนี้ไม่ได้แค่มาพักร้อนครับ เพราะว่าเขาน่ะพร้อมจะใส่เต็มร้อย นอกจากนี้ครับก็ยังชี้ว่าเอริกเทนฮากมีปรัชญาที่ชัดเจนมากๆด้วยครับ โดยสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทาง MUTV ว่า เอริกเทนฮากมีไอเดียที่ชัดเจนมากว่าเขาต้องการเห็นทีมเล่นแบบไหน และเขาก็สามารถสื่อสารไอเดียนั้นถึงนักเตะทุกคนได้อย่างดีมากๆด้วย ซึ่งมันก็เช่นเดียวกับผู้ช่วยของเขานะมิเชลฟันเดอร์การ์กพวกเขาทำให้เราได้เห็นปรัชญาและสไตล์การเล่นที่ชัดเจนมากขึ้น ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับพวกเราแล้วที่จะต้องนำความชัดเจนเหล่านั้นมาปรับใช้และทุ่มเททุกอย่างที่เรามีในสนามตลอดทั้งซีซั่นที่จะถึงนี้ ทั้งนี้ครับถึงแม้ว่าผลงานของทีมในซีซั่นก่อนค่อนข้างน่าจะผิดหวังนะครับ แต่ทว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่ก็ตั้งเป้าที่จะนำความผิดหวังเหล่านั้นแหละครับ มาเป็นพลังให้กับซีซั่นใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น โดยสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับได้กล่าวต่อว่า เรามีพลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว และพลังทั้งหมดนั้นก็ควรถูกนำมาใช้สำหรับซีซั่นใหม่นี้ ก็อย่างที่ผู้จัดการทีมได้เน้นย้ำกับเราไว้นั่นแหละ ว่าเราไม่ได้เดินทางมาเพื่อพักผ่อน หรือว่าท่องเที่ยวประเทศไทย แต่เรามาเพื่อทำงาน นี่คือเวลาของการทำงานหนักของเรา และก็เป็นเวลาที่เราจะต้องโฟกัสกันอย่างเต็มที่ด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม